มีเสาไฟฟ้าอยู่ต้นหนึ่ง สีขาวๆเห็นไหมครับ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะเป็นตัวเสียของบ้านหลังนี้คือชัยภูมิภายนอกเนี่ย เสาไฟฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนก้านธูปดอกหนึ่ง หรือไม้ค้ำปากนะครับเวลาคุณทานข้าวเข้าไปเนี่ยคุณลองเอาไม้จิ้มฟันค้ำปากคุณดูว่าคุณจะหุบปากเข้าไหม มันก็ไม่สามารถที่จะเก็บกักพลังกระแสชีหรือเงินทองหรือความมั่งคั่งร่ำรวยได้มันก็ค่อยๆรั่วออกไปนะครับแต่เรามีวิธีการแก้ไขหลังจากวัดพลังทิศทางดูแล้วบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ทางทิศเหนือ ในตำแหน่ง 12 ถึง 15 องศานะครับเป็นบ้านที่ดีมีบทบาทของดาว 8 2 ตัวอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ครับเขาเรียกว่าบ้านมีพลังมังกรครึ่งตัว นะฮะแต่เราจะเปิดประตูตำแหน่งนี้ไม่ได้นะครับแต่เขาจะเลื่อนประตูออกไปอีกประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับคือเขาจะทำเป็นออฟฟิศ
อืม
แล้วก็ข้างในเนื้อที่คับแคบก็เลยขยายประตูออกไปนะฮะแต่ไม่ให้เปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอภาพต่อไปเลยครับ
นะคะ
อันนี้คือใช้หลอกแกนะครับเป็นการวัดนะครับพลังทิศทาง ว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่กี่องศา เพราะว่าเข็มทิศจีนหรือหลอกแกเนี่ยเป็นตัวจับวัดพลังได้ดีที่สุดแต่เข็มทิศเนี่ยต้องไม่อยู่ใกล้กับโลหะเวลาวัดต้องห่างจากกำแพงออกมาประมาณ 2-3 เมตรและให้ขนานกับกำแพงด้านหลังของบ้านหรือคุณจะยืนอยู่หน้าประตูหน้าบ้านก็ได้
อืมค่ะ
คือควรที่จะวัดสัก3จุดตรงด้านหลังนะครับเดินถอยจากกำแพงมาประมาณ3เมตรจุดกึ่งกลางอีกนะครับอีกจุดหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าประตูอีกจุดหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อหาค่าถัวเฉลี่ยว่าบ้านหลังนี้อยู่ในองศาที่เท่าไหร่ นะครับ
อ่า
ขอภาพต่อไปเลยครับ
ค่ะ มีภาพเพิ่มอาหูบ้าน
อ๋ออันนี้เป็นบ้านนะครับไม่ใช่หลังเมื่อกี้คือเป็นบ้านที่การใช้การทาสีสันโดยสีที่ถูกต้อง
อันนี้สีอะไรคะ
นี่สีฟ้าฮะ
อ๋อสีฟ้าหลังคาสีแดง
หลังบ้านทิศเหนือ นะฮะเนี่ย หลังบ้านทิศเหนือข้างนอกเขาทาสีฟ้าในบ้าน
อ๋อหลังบ้านที่เหนือนี่ต้องสีฟ้าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ทาสีฟ้านะครับทาสีให้ถูกกับธาตุทิศ
เออนี่
นะฮะ เนี่ยครับ
สวยนะคะแต่ออกแบบแนว
แนวแบบ
เป็นเหมือนไทยๆไม่แน่ใจอะค่ะบอกไม่ถูก
คือบ้านหลังนี้นะครับ ที่อาจารย์ไปดูเนี่ยอยู่แถวสมุทรสาครบ้านเขาทำพวกไอ้เครื่องเล่นของเด็ก
ค่ะ
นะครับตามงานวัดอะไรต่างๆเนี่ย ในบ้านเขาทาสีขาวอมเขียวหลังนะฮะมันได้3ธาตุไงฮะ หลังบ้านสี หลังบ้านทิศเหนือก็คือสีฟ้าในบ้านสีขาวอมเขียวก็คือสีของธาตุไม้ไม้หลังคาสีแดงไม้เกิดไฟ
อ๋อ อืม
มันก็เป็นธาตุที่ก่อเกิดกันนะครับ
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
มีภาพไหมฮะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะขอดูผังชาร์ต บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ของคุณศักดาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
โอ
ท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับรถตู้หลังบ้านทิศใต้ที่ตำแหน่ง181 องศา
้ ทิศใต้นี่ต้องสีแดงไหมคะ
ใช่หลังคาสีแดงตัวบ้านสีครีมนะไฟเกิดดินนะครับดินเกิดทองภายในทาสีขาวก็ได้ หลังบ้านถ้าทิศใต้เนี่ยนะครับหลังคานะครับคือเราใช้ให้ได้3ใน5ธาตุสีแดงก็คือธาตุไฟนะครับแล้วก็สีครีมก็คือธาตุดินไฟเกิดดินดินเกิดทองนะครับ หรือในบ้านทาสีเขียวอ่อนก็ได้ขาวอมเขียว
อื
นะฮะ
ม
หรือสีขาวก็ย่อมทำได้ อย่างน้อยคือใช้หลักของเบญจธาตุธาตุก่อเกิดนะครับไม้ไฟดิน หรือไฟดินทองนะครับขอให้เกิด3ใน5ธาตุนะครับก็สามารถจะ ส่งผลที่ดี
นี่สีเหลืองเหรอคะ
อันนี้สีครีมหรือสีเหลือง
ครีมเหลือง
อันนี้ก็หลังบ้านทิศใต้เช่นเดียวกันที่ ตะวันตกเฉียงใต้ครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อยู่แถวมอเตอร์เวย์อันนี้นะครับ
โอ้เหรอคะ
แถวมอเตอร์เวย์ เขาก็ใช้สีของธาตุดินนะครับหลังคาก็สีของธาตุไฟ นะครับในบ้าน
นี่ หลังคาแดงเหรอคะ
ใช่ออกสีโทน
อ๋อ
สีหมากครับ
อ๋อสีหมาก
สีหมาก
สีหมากนี่ก็ถือเป็นสีธาตุไฟ
สีของธาตุไฟสีหมากนะฮะเนี่ย
อืม
อันนี้คือการตกแต่งภายในนะฮะเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์ก็ได้เป็นสีสันนะครับเพื่อให้ก่อเกิดธาตุทั้ง5นะฮะอย่าง สีของผนังไม้เนี่ยนะฮะมันก็เป็นสีของธาตุดินนะฮะ สีออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะฮะ ธาตุดินดินเกิดทองนะฮะฝ้าหรือเพดานนั่นคือสีขาวดินก่อเกิดทองละทองเกิดน้ำเฟอร์นิเจอร์นี่คือออกสีน้ำเงินหน่อยๆนะ
อ๋อค่ะ อื
ดินทองน้ำได้ครบหรือจะใช้ผ้าม่านก็ได้
ม
นะครับ
การก่อเกิดธาตุ
คือการเลือกใช้สีสันเนี่ยอย่าให้สีมันมาพิฆาตกัน
ค่ะ
อย่างเช่นสีขาวกับสีเขียวนะครับคือสีของทองมาพิฆาตกับไม้หรือสีของสีฟ้ากับสีแดงน้ำพิฆาตไฟ นะครับ
อืมใช่ใช
คือควร่จะใช้สีให้มันก่อเกิด